โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ModSkinGta Channel นะและอยู่กับผมนะแบงโคซ่า วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม GTA กันอีกแล้วนะครับ นี่ก็ผมจะมาแจก mod ปีกทองครับ ปีกทองนี่สามารถบินได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้กันนะ วิธีใช้ก็คือให้พิมพ์สูตร WING นะครับมันก็จะขึ้นนะเหมือนเราพิมพ์สูตรทั่วไปนะครับแล้วก็ นะครับกดตัวกระโดดนะครับผม ปึ๊บ นี่นะครับผม ปีกทองนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีปรับความเร็วนะครับเหมือนเวลาที่เราลงพวก ไอพ่นอะไรเงี้ยมันจะมีปรับความเร็วนะครับช้าหรือเร็วนะตามที่เราต้องการนะครับผม แต่นี้รู้สึกจะไม่มีนะ แล้วก็บินไปนะครับผม เวลาลงก็ กดตัว F มันก็ไม่ลงนะผมลองแล้ว คงต้องเอาหัวปักไว้ครับเพื่ออย่างนี้นะปุ๊บ มันถึงจะลงนะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู วิธีลงกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับก็เราก็มาอยู่หน้าเดสก์ท็อปนะครับเดี๋ยวเราจะมา เริ่มลง mod ปีกทองเมื่อสักครู่นะครับ ขั้นแรกก็ให้เพื่อนๆนะครับ โหลดไฟล์ตัวนี้มาก่อนนะครับผม จากนั้นเมื่อโหลดมาเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทำการแตกไฟล์นะครับผม ก็ จะได้ประมาณนี้นะครับผมก็คลิกเข้าไปดูเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ นะครับนี่มีไฟล์ที่เราต้องลงนะครับ ก็นี่นะวิธีใช้ก็สามารถดูได้นะครับผมวิธีใช้ก็มีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงนะครับ ต่อไปก็ให้เพื่อนๆนะครับเปิด โฟลเดอร์เกม GTA ที่เพื่อนๆจะลงนะครับผม นะครับ โอเคนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับนี่นะครับผมเข้าไป ก๊อปไฟล์ตัวนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับก็เข้ามาที่ KO ของเรานะครับ เข้ามาแล้วก็ วางไปเลยนะครับ ซึ่งของผมมีอยู่แล้วนะครับใครไม่มีก็จะไม่ขึ้นนะครับ โอเคนะครับกดไป ต่อมาตัวสุดท้ายนะตัวนี้ ลงผ่าน โปรแกรมนะครับ เจ้าตัวนี้ IMG นะครับผม ใครไม่มี ยังไงก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์โหลดมาให้นะครับผม โอเคนะครับผมก็นี่เหมือนเดิมครับ GTA 3 รอสักครู่ แล้วก็คลิกเหมือนเดิมนะครับผม ไปที่ไฟล์ mod นะครับ โอเคเดี๋ยว เดี๋ยว อยู่ไหน นี่นะครับผมแล้วก็ โอเคลากคุมไป แล้วก็ เสร็จแล้วก็ทำการกดเซฟนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับผมสำหรับวิธีลงนะครับ ก็ ถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe และกดถูกใจคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะ คอมเมนต์ข้างล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับนี้ก็สวัสดีครับ